ล่าสุดครับ อิตาลีครับมีแผนที่จะเก็บภาษี Bitcoin โอ้ปัดย้ำนะภาษี Bitcoin tax on Bitcoin from twenty-six percent to forty so, uh, forty-two percent โอ้โห เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับ เก็บภาษี Bitcoin เนี่ยจาก ยี่สิบหก เป็น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราเริ่มเห็นนะฮะรัฐบาลแต่ละประเทศ เอาผมพูดแบบคร่าวๆ อันนี้แบบ fact เลยนะ หยุด Bitcoin ไม่อยู่นะ เราเห็นชัดเจนเลยว่ารัฐบาลแต่ละประเทศหยุด Bitcoin ไม่ได้จริงๆนะ เพื่อนๆที่ศึกษาอยู่ก็รู้นะฮะ และเราไม่เห็นเรื่องของการพยายามที่จะบอกว่าจะจัดการ Bitcoin อีกต่อไปนะครับ ตรงกันข้ามครับ มีความพยายามที่จะหากำไรหาประโยชน์จากสินทรัพย์ประเภทนี้นะ Bitcoin นี่ครับ อิตาลีก็เป็นอีกชาติหนึ่งที่ตอนนี้มาด้วยนโยบายแบบนี้นะครับ เรื่องของการเก็บภาษี Bitcoin สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในเมื่อฉันก็หยุดเธอไม่อยู่นะ นั้นฉันขอเก็บภาษีเธอแล้วกัน เอาเธอมาอยู่ในใต้ umbrella ของฉันอีกอันหนึ่งนะฮะ ก็อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ Bitcoin เองจะต้องผ่านไปให้ได้นะ เพราะว่าถ้าคุณจะ decentralize จริงๆก็ต้องต้องผ่านตรงนี้ให้ได้นะครับ งั้นนี่ครับนี่การการขึ้นภาษี Bitcoin จาก ยี่สิบหก เป็น สี่สิบสอง นะฮะ แล้วก็
Importante riguarda le plusvalenze da Bitcoin,
รัฐมนตรี การคลังนะ Finance Ministry Minister ก็ออกมาอ่าน
dove, eh, visto che questo fenomeno va diffondendosi, prevediamo un aumento della ricaduta dal ventisei al quaranta.
เนี่ย เป็น ยี่สิบหก เป็น สี่สิบสอง นะครับอ่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ เดือดร้อนคนคนนี้ครับ Tether ซี อี โอ นะครับ แกก็ออกมาสวนทันทีเลยบอกว่า โอ้ โคตรผิดหวังเลยนะ โคตรผิดหวังกับประเทศอิตาลีเลยนะครับ ประเทศที่ก่อนหน้านี้ประกาศว่าจะเป็น Crypto Friendly Country นะครับ บอกว่าเนี่ยฉันมาเลยมาเลยมาอยู่กับฉัน Crypto Friendly นะครับ วันนี้ประกาศขึ้นภาษีซะงั้นนะครับ การกระทำเช่นนี้เนี่ยจะทำให้ผู้ที่มีความสามารถนะ talented นะเขาใช้ว่าความสามารถพิเศษหรือผู้มีศักยภาพแล้วกันนะฮะ ไม่อยู่ในประเทศคุณนะฮะ แล้วก็ย้ายออกนะ investor ดีๆ dev ดีๆ ที่จะพยายามจะพัฒนาอะไรบางอย่างในอิตาลีเนี่ยก็ไม่อยู่แล้วนะ เพราะว่าคุณเก็บภาษีซะขนาดนี้นะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะวิพากษ์วิจารณ์หนักพอสมควรนะครับ คุณแอนโดนิโอนะฮะ คุณ ซี อี โอ ของ Tether นั่นแหละนะครับ ออกมาซัดเต็มเลยกับอิตาลีนะ บอกผิดหวังสุดๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้อาจจะเชื่อไม่ได้แล้วใช่ไหมนะฮะ สำหรับรัฐบาลที่บอกว่าอยากจะเป็น crypto friendly แล้วก็ไม่มีนโยบายที่ชัดเจนนะครับ พอ crypto friendly แต่ว่ามาเก็บภาษีแบบนี้มันจะไม่ friendly นะสินะครับ หลายคนก็เลยฉายภาพกลับมาที่โดนัลด์ทรัมป์กับกัมมาลาแฮร์ริสนะ ในที่นี้อาจจะเป็นกัมมาลาแฮร์ริสที่บอกว่าจะเข้ามาช่วยดูแลบริหารจัดการนะฮะ แล้วก็คุ้มครองผู้บริโภค แต่ว่ามันก็ไม่ยังไม่ได้เห็นนโยบายที่มันชัดเจนนะนะ แต่ว่าถึงเวลาพอถ้าเธอเป็นจริงๆเธอ เธอจะทำหรือนะฮะ หรือว่าทำแล้วมันก็ไม่ได้ มันไม่ได้เจาะรายละเอียดลงไปนะ มัน มันก็กว้างมากเลย มันก็พูดยากนะว่าจะทำได้แบบนั้นจริงหรือเปล่านะครับ